อีกตัวนึงหลับสนิทเลยค่ะ ไปปลุกนางก่อน ไปกินนม ไปกินนมเร็วๆ ลุก ไปเร็วๆ อ้าว คือบ่ไปหานมน่ะ ไป ไปเร็วๆ นมเจ้าของอยู่ทางใด ได้ไป ได้แล้ว ได้ตัวใดบ่ทันได้ได้ ได้นำเขาไปเนี่ย ได้นำเขาไปเนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ย นะ ค่ะ หมูน้อยกินนม ที่ตัวสั่นดิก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  นี่คือนมมา มาทีละแป๊บค่ะ แป๊บเดียวก็หมด